วันนี้เอโกะจะทำข้าวยำ Bibimbab นะคะ อันดับแรกนำถั่วงอกลวกน้ำมันงาและเกลือคลุกให้เข้ากัน อันดับ 2นำผักโขมน้ำมันงาและเกลือนะคะคลุกให้เข้ากัน คลุกเสร็จเราจะเทน้ำมันงาใส่ลงไปในกระทะใส่แครอทลงไปตามด้วยเกลือ แบบนี้ค่ะ และเราก็มาผัดจนกว่าจะได้ความสุกที่เราชอบนะคะ พอสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักก่อน และเราก็เทน้ำมันงาไปอีกรอบนึงตามด้วยเนื้อ ใส่โคจูจังลงไป ผัดให้เข้ากัน ว้าว และเราก็ตักเนื้อพักก่อน ต่อมาเราจะใส่ข้าวลงไปผัดในกระทะเดิม และเราก็เรียงผักและใส่เนื้อลงไปแบบนี้ค่ะ สวยงาม น่ากินมากค่ะ สุดท้ายใส่ไข่แดง พร้อมทานแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ